สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดียามเช้าตอนวัน วันหยังล่ะมื้อนี้ <laughs> วันพุธเนาะโอเคค่ะ วันนี้วันพระนะคะ โอเค มื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นสิต่อน้ำเข้าเรือนว่าซั่นว่าเราก็ยังบ่ทันได้รู้ว่าต่ออิหยังเพิ่นล้างอันนี่เบิ่งดูจ้ะเพิ่นล้างหิน ไปเทใส่อัน ไปเทใส่หม้องอันนั้นนั่นไอ้บ่อน้ำมึงดูนะกูกลัวอยู่หั่นจักว่าเพิ่นไปหอบ่อนั่นเฮ็ดหยังเพราะว่าหยังว่าติว่า เพราะว่ามันสิมีอีกบ่อหนึ่งที่ว่าหมู่แป๋วจ๋อแล้วสิเอาเข้าเรือนแหมจ้ะแต่ว่าบ่อนั้นสิเป็นบ่ออีกบ่อทำการอีกบ่อหนึ่งนี่จ้ะบ่อนี่จ้ะบ่อใกล้ๆเรือนนี่แต่ว่าถ้าเพิ่นไปเพิ่นอยากให้หยังเราสิพาไปเบิ่งอัปเดตเรื่อยๆนะคะนี่ก็ตัดหญ้าว่าสิฉีดหญ้าว่าซั่นว่าโอ้นี่ก็สิพยายามฉีดยาบ่ให้ฝนไอ้บ่ให้หญ้าขึ้นอีกเบิ่งดูจ้ะต้องย่างอ้อมเลยค่ะเนาะเพราะว่าหม้องนี้มันเป็นขุดบ่อลงไปนี่ล่ะเอ่อมีเอ่อบางคนถามทักไปมาว่าไอ้เฮ็ดหยังเฮ็ดบ่อปลาคาร์ฟบ่หรือว่าเฮ็ดเอ่อเอ่ออิหยังล่ะอีกน้ำตกบ่ว่าซั่นว่า อันบ่ทันได้เฉลยเนาะจ้ะเนาะไอ้ท่าไปอีกจักหน่อยท่าเบิ่งไปเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าพ่อใหญ่บ่ทันได้สรุปว่าสิเฮ็ดอิหยังว่าซั่น <laughs> แต่ว่ามีมีเครามีเคราค่ะ ที่ทะที่ไอ้เว้ามาน่ะ มีเครามากๆเลย แต่ว่าหม้องนี้เห็นบ่นี่จ้ะเพิ่นล้างเพิ่นล้างหินแล้วเพิ่นก็น้ำมันก็ไหลมา อันหม้องนี้คือสายตรงมานี่คือเพิ่นสิวางอันท่อระบายน้ำกับเอ่อไอ้ต่อสายไฟเข้าเรือนจ้ะฝังสิฝังดินเนาะโอเค honey Hello Tell me how you gonna do do water เพิ่นว่าเพิ่นสิต่อน้ำเข้าเรือนว่าซั่นว่าบ่ทันได้มีท่ออยู่ How you say you gonna water the a a put connect the water to the house when we got no tap yet?
The umbrella's dead.
Mm,
Uh,
broke. You put stone.
God, my umbrella's definitely dead now.
Stone go in, yeah.
One cube,
Mm.
took a cube, and I washed every last one.
Mm. Mm-hmm.
Get off my umbrella, Harrison. Right. Sorry. We need a we we need a whacker plate. Oh God.
We need a whacker plate, yeah. I've got to put pipes in, but this is for the rice field.
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
So that's the first well I've got to do.
Yeah.
So I haven't got my whacker plate yet. So I'm gonna connect the house to the water via a hose pipe.
Where the whole pipe? Okay.
Okay. It's gonna go through all the filtration system.
Uh-huh.
Yeah.
Yeah.
And then temporary. So we've got nice fresh water,
อือฮึ อือฮึ
homegrown.
Yeah.
I'm gonna use a hose pipe.
โอเค เอ อ
Watch this space.
อืมเพิ่นว่าเพิ่นสิใส่สายยางต่อเข้าไป แล้วก็สิเอาใส่อันนั้นอันเครื่องกรองน้ำเนาะจ้ะเนาะอย่างถ้าเบิ่งเด้อจ้ะเด้อพ่อใหญ่นี่อ่าเฮ็ดเป็นเกือบซุแนวจ้ะเทิงเทิงน้ำเทิงไฟเทิงอ่าไอ้จัดสวน <laughs> Yeah.
Can I just say the Makro did a really good job,
Yeah.
because while I've been washing my stones,
อือฮึ
I've used about four million litres of water,
อือฮึ
and it's obviously,
Yeah, I see. Yeah, water everywhere there. Yeah.
but it's, it's flowed down.
อืม
So the grade is already in on both me trenches for cables and pipes and
อืม Okay.
okay, so watch this space.
Okay. Uh-huh. Oh, one thing I want to ask you to do, can you dip that up for me?
Water coming soon.
That is where the mosquito lay the egg. So what we help each other because the, the boss lady just talking on the phone on the speak loud speak say that whatever wa- water can be dip a bit, just take out because the mosquito lay the egg. Okay,
I didn't know that was in my uh, job description today, today, but
very good. <laughs>
so.
โอเค โอเคจ้าพ่อใหญ่เพิ่นสิต่อสายยาง
Okay, so watch, watch this space. Come on, everyone.
ต่อน้ำเข้าเรือนด้วยสายยางว่าซั่นว่า แล้วก็สิใส่เนี่ยเครื่องกรองนำว่าซั่นว่า โอเคแปลไอ้เขาสิจำได้นะจ้ะเนาะเปามีเครื่องกรอง แต่ว่าไอ้ yeah, your kid.
You, you know the way you have kids and they like to play in the soil?
Yeah. อือฮะ
There you go. Good job, it doesn't matter, does it?
<laughs> เด็กน้อยเขากันกวด
Hey.
ไอ้อันจำได้บ่จ้ะแปลมีเครื่องกรองน้ำอันหนึงบัดทีนี้งวดนี้คือสิเฮ็ดไอ้ต่อเอง เพราะว่าอั่นบ่ได้เอิ้นเขาเจ้าออกมา เดี๋ยวสิซื้อไปซื้ออั่นไอ้อะไรอะ ที่ใส่เครื่องกรองไหมจ้ะแล้วเอามาใส่ข้างในแล้วก็ล้างเอง เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นว่า ฉันเห็นอยู่ใน YouTube อยู่ว่าซั่นว่า นี่ประมาณนี้เลยใส่เป็นก็นั่น <laughs> ใส่เป็นก็เป็นประโยชน์เนาะค่ะเนาะ ใส่
If someone would like to buy me a whacker plate or sponsor me, feel free.
อินเทอร์เน็ต นี่ Wacker plate. I don't know what you call in Thai.
I don't know what you want. I know, I know I've been trying to find one and,
um Wacker plate in um อ่าอังกฤษเขาเอาเอิ้น
and I don't know what to call it.
wacker plate นะคะเนาะแต่ว่าประเทศไทยเขาสิเอิ้นคล้ายๆกับว่าเครื่องตีดินให้ดินแน่นบ่ประมาณนี้เนาะจ้ะแล้วก็แล้วก็บ่ค่อยรู้อ่าเครื่องตีดินนี่แหละ
Where's the pole?
ประมาณนี้จ้ะโอ้ยฮันนี่
What's happening?
There's a palm tree still left some for you can see.
Yeah. Yeah, palm tree, yeah, haunting me.
Palm tree's still there to haunt me, innit?
อืม
Aye, innit? Aye.
นี่แหละจ้า อัปเดตตอนเช้าๆนะคะเนาะแป๊วก็เฮ็ดไปทีละเล็กๆน้อยๆทั้งเฮ็ดสวนทั้งเฮ็ดสวนทั้งเฮ็ดอีหยังเฮ็ดไปซะละจ้าคอยเฮ็ดไป อากาศแห้งร้อน
We've got to find time for the kids.
อืม Oh, can I say say something to you?
Yeah, you can say whatever you want, whether whether
Right. That ไหล yeah
Sat.
อ่าไหลเนาะจ้ะเนาะต้นไหลเพื่อจะสอยแล้วก็เอาไปตากแดดแล้วก็ไปมาย้อมสีเอาไปตำสาดเนาะจ้ะพ่อใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นอยากเฮ็ด
I'm actually going to have a sat.
Yeah
What do you call it?
สาด
No, what do you call the machine that makes it? Weaver.
เครื่องตำสาด
A king down sat. We're going to actually have one in your restaurant.
อืม อืม อืม
Restaurant coming soon.
อืม
Bet you didn't know that, did you?
อืมเนาะโอเคนี่จ้ะสิซอยแล้วก็สิมัดไว้แล้วก็สิไว้ได้ตำสาดไปละเห็นเขาเจ้าตำอยู่วัดมื้อนั้นก็เลยอันนั้น Okay, tell me this, right? That pond there, that is the well there.
Pond. Yeah.
We say we got to connect that to to the house.
That's the house well, yeah.
Yeah, well, why you go over there?
Because that one's far from ready.
Oh, okay.
So this one, I've got to work on that one with concrete and everything.
Ready. Mm-hmm.
So I don't want, so that one is temporary.
Okay.
So that I'm going to temporarily connect the house with that one and sort out that one and a roof the full length of the garden.
Mm.
Well, no, half.
Mm-hmm. Okay. Okay.
Okay.
All right. Before I forgot what I gonna say.
Watch this space. Hey, don't forget, don't forget, whack a plate.
Okay.
Okay. You know where they live.
เอ่อบ่อนั่นเนาะจ้ะเนาะที่จริงแล้วสิเป็นบ่อนี่เพื่อจะต่อน้ำเข้าบ้าน แต่ว่าเพิ่นว่าอีกอีกใช้ใช้เวลาอีกจักหน่อยจั่งสิจั่งสิพร้อมว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นเลยต่อบ่อนั่นชั่วคราวต่อมาใส่เข้าในเรือนเนาะจ้ะประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวจั่งสิเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าทำไมทำไมถึงไม่ทำตอนนี้ แล้วก็มีโครงการอะไรต่อไปว่าซั่นว่า
We have a garden.
อ่าฮะ
It's about
<laughs>
three meters by three meters,
อืม
but we have a garden.
อืม
All the rest is a building site.
อยู่นี่อันอันอันศาลอันไอ้ตายายเนาะค่ะเนาะ
I must admit,
ศาลพระภูมิศาลตายายไอ้ Honey, when you say something, I have to explain as well. ห่วยพ่อใหญ่นี่แหมเออศาลตายายศาลพระภูมิเนาะจ้ะเนาะไอ้ไอ้มุกมุกไอ้เคยเอาดอกไม้มาปลูกบัดนี้มันนั่นหล่นแล้วมันก็ขึ้นเองก็ดีคือกันก็ดีจั่งหนึ่งแต่ว่าหมู่แป๋วแป๋วสิเฮ็ดประตูแต่ you got put the gates in and not let kid go in นะ
Yeah, it's getting a, it's getting a, it's getting a revamp.
อืม อ่าฮะ Okay, now what?
It's gonna have wa- it's gonna have waterfall and everything in. I'm very disappointed with the macro driver.
Yeah.
Very, very disappointed with the macro driver
Yeah. อือฮึ Why?
because he snapped two branches.
<laughs> ต้นไม้
Not really.
ง่าดอกไม้หักจ้ะ เว้าเล่นซื่อๆเนาะจ้ะเนาะง่าดอกไม้หัก
Need to trim it up anyway.
<laughs> อันนี้สายไอ้ท่อที่ไอ้เจ้าของเก่าเขาเจ้าต่อท่อสายต่อสายไฟเดินสายไฟลงดินให้กันจ้ะนี่หม้องเดียวกันเลยที่พ่อใหญ่สิต่อจ้ะเอาออกมาจากหม้องหันเลยหม้องเดียวกันเลยครอบซื้อว่าฝรั่งเนาะเพิ่นเขาเจ้าก็คิดคือกัน
Where we putting the diving board?
นี่จ้ะ หึ
Where we putting the diving board?
I don't know.
When you going for swimming lessons?
I don't know.
You and your brother are going to have to go for swimming lessons.
อืม
Because you can't swim.
โอเคค่ะ แค่นี้เลยจ้ะ อัปเดตตอนเช้าพาย่างเบิ่งเฮียนซื่อๆดอกเดี๋ยวตอนน้ำแล้ว เดี๋ยวสิแปลสิไปอัปเดตอีกทีนึง โอเคจ้ะ Ciao for now.
Hang on, hang on. Want to get water in the house?
Yeah.
Have a shade.
Okay. Bye.
Bye.